มาเจอกับช่างตี๋หลักขุด Channel นะครับ ก็ วันนี้ช่างตี๋ไปส่งตัวนี้เลยไปเยี่ยวนะครับ <laughs> ไป วันนี้ช่างตี๋ก็ส่งไฟเยอะครับ <laughs> ไป เยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนี่นะแล้วเยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวไปเยี่ยวเยี่ยว เยี่ยว เยี่ยวมาแล้วเยี่ยว เยี่ยว ดีมันยังไม่เยี่ยวเลยครับ แต่เราเยี่ยว มาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวมาเยี่ยว มาเจอกับช่างตี๋หลักขุด Channel และเศรษฐีครับ ก็ช่างตี๋อีสานใต้วีสองก็ช่างตี๋มากินมาเที่ยวนะครับ ก็วันนี้มาส่งมาเยี่ยวก่อนช่างตี๋ก่อน เข้านอนนะครับ เยี่ยวแล้ว ไก่แล้วแบบ มาทาโร่มา จะไปไหน ฮะไปไหน ทาโร่ ทาโร่ วันนี้ไอ้รถคันเก่าครับ ป่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวช่างตี๋กับ จบคลิปแล้วเอาทาโร่ไปคืนเจ้าของเขานะอันนี้ก็ช่างตี๋ก็อะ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  อะ มา ป่ะ เดี๋ยวเอาพี่ทำสีไปให้เขาเด็ แล้วช่างตี๋ตั้งกล้องไว้กันงี้ แล้ว แล้วช่างตี๋ไปส่งเด็กๆอ่ะ รอก่อน ไปทำสิ ไป เข้านอน นี่นี่นี่
นอนไงตี
ไปส่งหมาเยี่ยวส่งแมว
อาบน้ำหรือยัง
แล้วแบบมา
เดี๋ยวเมื่อเช้า ไวไฟ ออกเลย
ก็ปะเดี๋ยวช่างตี๋ก็กอาบน้ำแล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ ก็ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ก็ ช่างตี๋ก็กอาบน้ำนอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ช่างตี๋เอาเสื้อผ้า ก็ใครชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็เลื่อนผ่านได้เลยครับ ไปตับกล้องก่อนมืด มา ไป ก็สำหรับคลิปนี้ช่างตี๋ก็ขอตัวอาบน้ำนอนก่อนนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ